สนุกจังเลย คือมะไปกินข้าวได้แล้ว มาเร็ว ไม่กินหรอก เรื่องของเธอนะ ฉันไปกินคนเดียวก็ได้นะ เดี๋ยวฉันไปก่อนนะ อืมเบอร์เกอร์ร้อนๆ อร่อย น่าจะอร่อยมาก สาซื้อเผื่อเจ้าหมีอ้วนกินเฉย กินดีกว่า อร่อยจังเลย <laughs> ไปดีกว่า หา Monomi ดีกว่า เบอร์สี่สามเก้าเออ Monomi มาหาฉันหน่อยที่บ้าน ฉันอยากเล่นกับเธอด้วยอ่ะ มาหน่อยนะ เลยเดี๋ยวฉันไปหาเธอนะ อย่าลืมมาหาฉันนะ